ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.3 นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อากาศนะครับและมลพิษทางอากาศนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูเลยนะครับอากาศคืออะไรอากาศก็คือสารนะครับสสารในสถานะแก๊สนะครับมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวเรานะครับสถานะของสารนะครับครูจะเล่าไปว่าสถานะเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3สถานะนะครับ1ของแข็ง2ของเหลว3แก๊สนะครับซึ่งอากาศนะครับจัดเป็นสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สแก๊สก็คือเป็นสสารที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่รู้ว่ามีนะครับถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามีอากาศนะครับให้เรียนเอามือโบกลมอย่างนี้นะครับโบกไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่ามีอากาศสัมผัสกับมือเรานะครับนั่นแหละคือสถานะแก๊สนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความหมายนะครับของอากาศอากาศนะครับ จะไม่มีสีนะครับไม่มีกลิ่นนะครับประกอบด้วยแก๊สชนิดต่างๆนะครับไอน้ำนะครับละอองต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองละอองเกสรต่างๆนะครับที่ปลิวอยู่ในอากาศนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับส่วนประกอบของอากาศนะครับ อากาศนะครับจะประกอบด้วยแก๊สหลักนะครับเราเรียกว่าแก๊สไนโตรเจน นะครับ แก๊สไนโตรเจน นะครับ ซึ่ง แก๊สไนโตรเจนนะครับในอากาศจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 78% นะครับหน้าที่หลักของแก๊สไนโตรเจนก็คือเจือจางก๊าซออกซิเจนให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตนะครับ ต่อมานะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่ 0.04% เป็นแก๊สที่มีความสำคัญนะครับต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับหรือว่าสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะครับเพราะพืชนะครับจะดึงเอาแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้าไปรวมกับ สารสีเขียวที่อยู่ในใบพืชที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์แล้วมีแสงอาทิตย์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับเกิดเป็นน้ำตาลนะครับพืชก็เอาน้ำตาลเหล่านั้นไปใช้ในการดำรงชีวิตส่วนที่เหลืออีกอย่างนึงคือแก๊สออกซิเจนนะครับพืชก็จะปล่อยออกมาสัตว์ก็จะใช้ในการหายใจต่อไปนั่นเองนะครับ แก๊สอื่นๆนะครับแก๊สอื่นๆมีอยู่ 0.96% ได้แก่แก๊สอาร์กอนนะครับไอน้ำและฝุ่นละอองต่างๆนะครับ ต่อมาแก๊สออกซิเจนมีอยู่ 21% นะครับเป็นแก๊สที่มีความ สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะสิ่งมีชีวิตจะใช้แก๊สออกซิเจนในกระบวนการหายใจเพื่อการดำรงชีวิตนะครับอย่างเช่นเราเนี่ยครับเราก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่อดำรงชีวิตนะครับพวกสัตว์ต่างๆนะครับใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจหมดเลยนะครับเพราะนั้นมีความสำคัญมากนะครับในธรรมชาตินะครับแหล่งแก๊สออกซิเจนที่สำคัญก็คือต้นไม้นะครับเพราะนั้นนะครับต้นไม้จะคอยเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับให้กลายเป็นก๊าซออกซิเจนเพราะนั้นถือว่าต้นไม้เนี่ยครับมีความสำคัญนะครับต่อการดำรงชีวิตของเราด้วยนะครับเพราะนอกจากเป็นผู้ผลิตแล้วยังเป็นผู้ที่สร้างแก๊สออกซิเจนในอากาศให้เราใช้ในการหายใจด้วยนะครับ ต่อมานะครับความสำคัญของอากาศนะครับ ความสำคัญของอากาศอากาศมีความสำคัญนะครับ ก็คือ1นะครับมนุษย์ใช้ออกซิเจนในการหายใจนะครับเพื่อสร้างพลังงานให้แก่ร่างกายนะครับ 2. สัตว์ก็ใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจเพื่อ ให้ได้พลังงานให้แก่ร่างกายเหมือนกันนะครับ ต่อมา 3. อากาศช่วยกรองความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นรังสี UV นะครับต่างๆที่มาจากดวงอาทิตย์นะครับซึ่งชั้นบรรยากาศที่ทำหน้าที่ในการ กรองนะครับรังสีจากดวงอาทิตย์เราเรียกชั้นบรรยากาศนั้นว่าชั้นโอโซนนะครับเพราะนั้นปัจจุบันเราจะเห็นว่าโลกเราเนี่ยครับร้อนขึ้นเพราะมนุษย์มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็ก๊าซอีกตัวหนึ่งก็คือก๊าซสาร CFC นะครับซึ่งไปทำลายชั้นโอโซนนั่นเองนะครับจึงทำให้ อากาศนะครับหรือว่าบรรยากาศในโลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูมลพิษทางอากาศนะครับมลพิษทางอากาศก็คืออากาศที่มันมีแก๊สมีฝุ่นละอองหรือมี ควันนะครับที่เป็น อันตรายนะครับอันตรายต่อการดำรงชีวิตนะครับของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับซึ่งมลพิษทางอากาศนะครับก็เกิดได้จากเช่น เกิดจากธรรมชาติก็อย่างเช่นภูเขาไฟนะครับที่ปะทุขึ้นมาก็ปล่อยควันนะครับเถ้าถ่านเหล่านี้ออกมานะครับขึ้นไปในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ ไฟป่านะครับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับแล้วก็ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับปล่อยฝุ่นละอองและก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับเมื่อไปรวมตัวกับน้ำฝนใน อากาศนะครับหรือไอน้ำในอากาศแล้วตกลงมาเป็นฝนก็จะเกิดเป็นฝนกรดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับรถยนต์นะครับที่มีเครื่องยนต์ที่มันมีการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์หรือว่ารถเก่าๆนะครับก็จะปล่อยก๊าซ คาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนติดตามข่าวนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณ แถวแถวกรุงเทพนะครับที่บริเวณโรงงานกิ่งแก้วนะครับตรงนั้นนะครับเราจะเห็นว่าที่แชร์กันใน Facebook ก็คือมีการ เกิดไฟไหม้นะครับของโรงงานผลิตโฟมนะครับซึ่งทำให้เกิดมลพิษทางอากาศเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนั้นถ้าเราติดตามข่าวดีๆนะครับตอนนี้มีมลพิษทางอากาศเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับในประเทศไทยเรานะครับ ต่อมานะครับผลกระทบของมลพิษทางอากาศก็คืออันแรกเลยนะครับเกิดการระคายเคืองของดวงตาจมูกและคอนะครับที่เกิดในมนุษย์นะครับ เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับฝุ่นละอองนะครับทำให้เรามองไม่เห็นเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สัตว์นะครับได้รับ อันตรายที่ระบบหายใจนะครับเมื่อและมีสารพิษตกค้างนะครับจากพืชที่กินเข้าไปแล้วเมื่อเราไปบริโภคเนื้อสัตว์นั้นเราก็จะได้รับสารพิษด้วยนะครับ ต่อมาพืชนะครับฝุ่นละอองที่เกาะอยู่ตามใบพืชนะครับมันก็จะทำให้พืชไม่สามารถสร้างอาหารได้หรือสร้างอาหารได้น้อยลงนั่นเองเพราะว่าแสงแดดมันส่องลงไปโดนใบพืชไม่ได้นะครับ ต่อมา เกิดการสึกกร่อนของสิ่งก่อสร้างเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำฝนในอากาศนะครับก็เกิดเป็นฝนกรดนั่นเองนะครับ วัสดุต่างๆสกปรกเนื่องจากควันและฝุ่นต่างๆนะครับที่ลอยไปเกาะนะครับ ต่อมาแนวทางในการปฏิบัติเพื่อลดมลพิษทางอากาศอันแรกเลยแน่นอนนะครับปลูกต้นไม้นะครับเพราะต้นไม้นะครับช่วยในการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นก๊าซออกซิเจนนะครับ2ใช้ถุงผ้านะครับแทนการใช้ถุงพลาสติกเพราะว่าถุงพลาสติกนะครับเมื่อเอาไปเผาหรือทำลายก็จะเกิดพวกควันพิษต่างๆขึ้นมานะครับ ใช้รถจักรยานหรือเดินแทนการใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเราไปซื้อของใกล้ๆหรือออกไปเดินทางใกล้ๆนะครับไปหน้าปากซอยเราอาจจะเดินหรือเราอาจจะใช้เพียงแค่รถจักรยานนะครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซพิษของมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับ สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่เผาทำลายสิ่งต่างๆเพราะจะทำให้เกิดควันพิษขึ้นมานะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือควันพิษที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับ เพราะนั้นนะครับลดการเผาก็จะช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ ต่อมาสรุปนะครับความสำคัญของอากาศก็คือสำคัญต่อการดำรงของชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะครับและการสร้างอาหารของพืชนะครับมลพิษทางอากาศก็เกิดจาก การที่อากาศมีควันพิษมีฝุ่นมีควันต่างๆนะครับเกิดจากการเผาไหม้เกิดจากการ ระเบิดของภูเขาไฟเกิดไฟป่าเป็นต้นนะครับอากาศนะครับยังเป็นตัวกลางของเสียงได้ด้วยนะครับ ตัวกลางของเสียงก็มีอยู่3ชนิดเหมือนกันนะครับถ้าครูสอนเสริมตรงนี้ไปนะครับได้แก่ของแข็งของเหลวและก๊าซนะครับก๊าซเนี่ยก็คืออากาศซึ่งเสียงสามารถเดินทางผ่านอากาศได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้นนักเรียนได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะครับเสียงเดินทางผ่านอากาศไปถึงหูของนักเรียนนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนนะครับคนใดที่ ยังไม่เข้าใจในเนื้อหานะครับสามารถสแกน QR code เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับโดยเข้าไปที่แอป LINE นะครับแล้วไปที่ช่องค้นหาแล้วไปที่ช่องสแกนนะครับสแกน QR code ตรงนี้นะครับแล้วไปดูในวิดีโอเพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู ใบงานกันนะครับ ใบงานนะครับ ใบงานอากาศนะครับข้อ1จงเติมข้อความในภาพให้ถูกต้องนะครับก็มีภาพมาให้นะครับอากาศมีลักษณะอย่างไม่มีอะไรบ้างนะครับไม่มีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ต่อมาจงบอกส่วนประกอบของอากาศนะครับส่วนประกอบของอากาศก๊าซไนโตรเจน มีเท่าไหร่มีความสำคัญอย่างไรใส่ลงไปนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีเท่าไหร่มีความสำคัญยังไงใส่ลงไปแก๊สอื่นๆนะครับแก๊สออกซิเจนมีเท่าไหร่มีความสำคัญยังไงใส่ลงไปนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับต่อมา ใบงานที่12นะครับความสำคัญของอากาศและการเกิดมลพิษทางอากาศให้นักเรียนบอกถึงความสำคัญของอากาศนะครับ อากาศมีความสำคัญอย่างไรบ้างเขียนมาเลยครับ1 1 2 3 4 5นะครับมีอะไรบ้างเขียนมานะครับ ต่อมา การปฏิบัติตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศก็เขียนมาเลย1 2 3 4 5นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับนักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหานะครับหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับให้นักเรียนถามมาได้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับถามมาได้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคุณครูนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิทยาศาสตร์ชั้นป.3 ของสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงถามมาได้ในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ